เดทแรกก็คือ นางพาไปกินอาหารในวังเป็น fine dining ต่างประเทศอยู่เยอรมันทำงานอะไร แล้วก็มีการบริหารจัดการเงินยังไง ถ้ามันจะมาลงเอยในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วอะเอ็ดคิดว่า ยังไงมันก็ต้องมีคนที่ hurt อะมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอะ ตอนแรกก็แบบเห็นราคาที่เมนูแล้วก็แบบว่า ตอนนั้นอะจำได้ว่ามันเป็นทริปที่เอ็ดค่อนข้างจะ save เงิน เพราะว่าเอ็ดเพิ่งไปนิวยอร์กกลับมาแบบเป็นเดือนอะแล้วใช้เงินไปเยอะมาก ช่วงปีนั้นนะ เป็นการแบบเป็นช่วงเวลาที่เอ็ดเที่ยวเยอะมาก เหมือนเที่ยวเที่ยวแม่งทุกเดือนเลยอะเท่าที่เที่ยวได้อะไรเงี้ย นั่นแหละ เอ็ดกลับมาเอ็ดก็บอกว่าเฮียทำไงดีวะแบบค่าอาหารแพงมากบอกว่าพอเอ็ดแบบปกติไปเที่ยวไปทานอะไรเงี้ยกับผู้ชายก็จะแบบหารสองอยู่แล้วไง American share ใช่ป่ะแต่ก็เอ็ดก็บอกเออเออไม่เป็นไรคือกินยังไงมันก็ไม่จนหรอกอะไรเงี้ยพอตอนเวลาเก็บเงินเอ็ดก็บอกว่าเออก็เราหารกันอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไร you are my guest อะไรเงี้ย you are invited อะไรเงี้ยเอ็ดก็บอกเอาเหรอโอเคก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือไปเดทแล้วก็ไปดื่มไปอะไรกันต่ออะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนปกติก็คนอย่างเงี้ยเอ็ดเจอบ่อยมากเลยนะที่ไปเดทแล้วก็แบบพอเจอไปอะไรกันก็คือจบแค่แบบเหมือนเป็น one night อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผู้ชายคนเนี้ยเหมือนเราอาจจะชอบเขาด้วยไงแล้วเขาก็ชอบเราด้วยมันก็เลยแบบเหมือนทั้งคู่ก็เลย give effort คือตั้งแต่หลังจากวันนั้นน่ะ เราก็เจอกันทุกเดือนเลย character ของคุณแฟนที่เอ็ดคบปัจจุบันเนี่ยครับเป็นหนุ่มนักธุรกิจ เนียบ สูง หน้าตาดีทุกอย่างต้องระเบียบนิ้ว เป็นคนสะอาดสะอ้าน จริง ๆ มันเป็นสเปคเรานะ แต่เอ็ดว่าเขา extreme เยอะไปนิดนึงอะ โรงแรมก็ต้อง 5 ดาว ต้องนู่นต้องนี่ ร้านอาหารก็ต้องมีดาว คือทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดอะแต่ถามว่าเอ็ดชอบไหม เอ็ดชอบนะ แต่ว่าถามว่าจำเป็นไหมสำหรับเอ็ดไม่จำเป็นอะคือเอ็ดชอบกิน street food มากกว่า แต่ว่าก็คือคุยกันเยอะเหมือนกันนะ เวลาไปเที่ยวเนี่ยแบบทะเลาะกันบ่อยมากเลยนะ ว่าแบบคือคบกันมาเนี่ย คือเอ็ดได้ไปกิน พวก fine dining อะไรเงี้ยเยอะมากจนแบบว่าเฮ้ย you ขอเหอะว่าแบบขอให้เป็นวันเว้นวันได้ไหม คือคุยถึงขนาดว่าวันเว้นวันได้ไหมกลางวันอย่างเงี้ยฉันอยากไปเดินเที่ยวในเมืองมากกว่า เอ็ดคิดว่าการเสียเวลา fine dining 2 ชั่วโมงกลางวัน 3 ชั่วโมง ตอนเย็นอ่ะมันเยอะเกินไปสำหรับเราเราว่าถ้าวัน ตอนเย็นอย่างเดียวอะโอเค ก็ทำให้พอคุยกันเขาก็โอเค agree คือเขาจะเป็นคนที่ ถ้าเรามีเหตุผลไป agree กับเขาอะเขาจะรับฟังแต่ถ้าหวีดเหวี่ยงไปโดยไม่มีเหตุผลนะนางจะไม่ฟัง คือต้องหาเหตุผลมาประกอบอะไรเงี้ยเขาถึงจะฟังสรุปก็คือโอเค โอเคมี fine dining มีมิชลินนะกลางวันก็คั่นด้วย street food บ้างคั่นด้วยอาหารเอเชียคั่นด้วยอาหารไทยทุกอย่างมัน perfect มากก็คือแบบเหมือนต้องคุยมีอะไรให้คุยกันอ่ะก็ อะไรนะ น้องฟีนมิสทิฟฟานี่เขาบอกว่าฟิล์มมีทั้งบ้านมีฟิล์มมีทั้งรถมีฟิล์มมีทั้งเงิน แต่เอสนะครับเอสไม่มีมงนะครับเอสมีสามีที่เหมือนเป็นบ้านที่แบบอบอุ่น เอสก็มีแฟนที่เหมือนเป็นรถสปอร์ตแลมโบกินีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบใช้ชีวิตหรูๆ luxu luxu เลยก็ happy เราตอนนี้มาถึงจุดนี้เราไม่ได้ create ให้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์เรามาใน direction นี้แต่มันมาของมันเองเราก็ไม่รู้แต่เราถามว่า happy ไหมเรา happy มากในจุดนี้ ก็การที่ long distance relationship ของเราอ่ะมันทำให้เรื่องความสัมพันธ์เราอ่ะคือตอนแรกๆเอ็ดก็จะแบบนอยละคือคิดถึงอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอคบกันไปประมาณปีที่ 4 ปีที่ 5 รู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยสำหรับเอ็ดอ่ะมันเหมาะสมที่สุดก็เจอสักเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งอ่ะโอเคเลย มันทำให้เราคิดถึงกันพอมาเจอกันทุกครั้งมัน special ทุกครั้ง เอ็ดว่านะ แต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันเอ็ดว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบของเอ็ดไงแต่ว่าทุกคนไม่เหมือนกันไงก็ต้องแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน แต่อันนี้มันไลฟ์สไตล์ของเอ็ดเอ็ดก็มันมาจบจุดเนี้ยคือมันเอ็ด happy มากสรุป ต่างประเทศอยู่เยอรมันทำงานอะไร แล้วก็มีการบริหารจัดการเงินยังไง ก็เอ็ดอายุ 36 แล้วเนาะทำงานมางาน แล้วก็ทำงานมาหนักทำงานมาเยอะมากแต่ก่อนอะทำงาน 7 วันต่ออาทิตย์ คือเหมือนแบบมันมีช่วงหนึ่งที่ เหมือนเอ็ดเพิ่งมาไฟเอาว่าคุณพ่อเขาเคยทำธุรกิจแล้วเขาเอาบ้านไปจำนอง แล้วท่านอะตอนนี้ท่านเกษียณแล้ว แต่ว่ามันมีดอกเบี้ยของอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ท่านต้องจ่ายเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเอ็ดมารู้มาไฟเอาเอ็ดก็เลย คือเราก็เลยรู้สึกสงสารว่าเฮ้ยทำไมมันจ่ายภาษีแบงก์เยอะขนาดนี้วะเงินต้นไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยคุยกับที่บ้านว่าโอเค ให้เวลาเอ็ด1ปีอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเอ็ดจะใช้หนี้ให้หมดเลยเอ็ดก็กลายเป็นทำงานเป็นวัวเป็นควายอ่ะ1ปี7วันโดยไม่มีวันหยุดนะครับเออก็ทำแล้วทำตั้งแต่ตอนนั้นมามันทำให้เอ็ดติดเป็นนิสัยก็คือเป็นคนทำงานหนักมากอะไรเงี้ยหาเงินได้เยอะจริง แต่พอหลังจากตอนนั้นทำไปเยอะมากจนเรา burnout อ่ะเราก็เลยทุกวันนี้เรา chill กับงานมากก็คือใช้เวลาไม่นานก็คือเอ็ดก็ใช้หนี้ให้ที่บ้านหมดนะครับกลายเป็นคนบ้างานก็เออแต่มันก็เป็นผลดีนะทำให้เรามีเงินเก็บไงรู้จักใช้คุณค่าของเงิน ทุกวันนี้ก่อนโควิดนะครับเอ็ดจะทำงานสายท่องเที่ยวและบริการทำพวกโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่บาร์เป็นไกด์ด้วยเป็น personal shopper ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสินค้า high end สินค้าหายากอยากได้ก็ติดต่อเอ็ดมาเนาะทำเรื่อยๆ คือไม่ได้ทำเป็นจริงเป็นจังแล้วก็พอตั้งแต่โควิดมาอย่างเงี้ยธุรกิจที่เอ็ดทำอย่างเงี้ยเอ็ดไม่ได้ทำเป็นงานประจำนะครับเอ็ดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอาชีพรับจ้างอิสระ เพราะว่าเอ็ดเป็นมี long distance relationship ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานประจำมันไม่มีนายจ้างที่ไหนในโลกนี่หรอกจะให้อยู่เดือนหนึ่งอยู่ลาได้5-6วันติดกันไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเองแต่เราทำมาหลายปีแล้วไงเราก็เลยต่อรองกับนายจ้างว่าโอเค เราลงตารางไว้ก่อนเลยว่าโอเค เราทำ shift นี้ shift นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอโควิดปุ๊บ ธุรกิจที่เอสทำที่ relate เนาะมันตายไปหมดเลยอะไรเงี้ยเอสก็เลยแบบเอาทำไงดีวะอะไรเงี้ยก็เลยมาทางออนไลน์มาทำ YouTube ตอนแรกอะทำ YouTube อะทำแค่เป็นงานอดิเรกแก้เหงาแต่โชคดีมากที่ทำให้เราอะได้เพื่อนเยอะมากใน community เดียวกันแล้วก็ต่อยอดให้เอสแก้เบื่อแก้เซ็งอะพูดง่ายๆเลยแล้วประจวบเหมาะตรงที่บริษัทของสามีเอสอะ ช่วงโควิดอะมันยุ่งมากเอสก็เลยกลายมาเป็นช่วยเขาแล้วก็เราก็ทำ YouTube ไปด้วยแล้วก็เอาเงินลงไปลงทุนอย่างอื่นด้วยคือ มันทำหลายทางอะว่าถ้างานประจำงานเดียวมันไม่พอกินแล้วเราใช้เงินเยอะด้วยไง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เงินเก่งเราก็ต้องหาเงินเก่งด้วยเพราะว่าเพื่อนบอกเอ้ยทำไมเอสช็อปเก่งจังอะไรเงี้ยก็คือมันก็ต้องมี balance นะมันจะมีกฎตรงที่เราจะมี limit ไว้ในสต็อกของเราไงว่าโอเคกระเป๋าเราจะมีได้ไม่เกินกี่ใบของเอสเนี่ยก็จะกำหนดไว้เพราะว่าเนื่องด้วยเรื่องพื้นที่ความปลอดภัยเรื่องเงินด้วยก็คือจะมีกฎว่าถ้าสมมุติจะอยากได้ใบไหนมาเราต้องปล่อยในสต็อกออกไปเพราะฉะนั้น ของที่อยู่ในกลุ่มมันจะไม่ overstock มันจะมีช่วงที่ overstock เว้ยแต่ว่าถ้าเรา overstock ปุ๊บเราก็ต้องปล่อยคือซื้อมาแล้วก็ต้องขายไปอ่ะให้มัน balance กันไม่ได้แบบมีเยอะจนแบบกองเต็มบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามันมีเยอะจนกองเต็มบ้านบ้านมึงก็จะไม่บ้านบ้านมึงก็จะเป็นห้องเก็บของแทนที่จะเป็นบ้านนะคะอีดอกทองนันดพร ส้มพันกรรม เขียนอ่านลายมือตัวเอง อ่านลายมือตัวเองไม่ออกมุมมองเรื่องความรักอยากทำอะไร ในอนาคต ที่ไม่เคยทำถามจริงๆอ่ะเอสอยากทำอะไรจริงๆเอสอยากเปิดร้านอาหารไทยมากนะแต่เอสอะเคยเข้าไปทำงานในร้านอาหารไทยแล้วเอสรู้สึกว่า อีเหี้ยขนาดเป็นพนักงานเนี่ยยังเหนื่อยแทบตายถ้าเป็นเจ้าของร้านนะตายคือไม่มีเวลาชีวิตนี้อยู่ทำอะไรไม่ได้แน่นอนคืออยู่ต้องตายในร้านอะเท่านั้นน่ะแต่จริงๆก็ถามว่าเอสอยากทำไหม คิดว่าวันหนึ่งอาจจะอยากทำแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ settle down คือรู้สึกว่าแต่ว่าถ้า settle down ก็แก่แล้วก็ไม่มีแรงทำบ้างเพราะว่าใช้ energy เยอะมากเลยนะทำร้านอาหารก็เลยแบบ ตอนนี้ยังสนุกกับตอนนี้ happy มากคือเรารับงานอิสระเราจัดตารางทันทำงานของเราเองได้โดดบันจี้จัมป์ อยากโดดที่ดูไบอ่ะที่โดดมาจากเครื่องบินอ่ะแต่เห็นเขาบอกว่ามันต้องไปเรียนต้องอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแต่อันเนี้ยคืออยากทำนะในชีวิตแต่ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะแล้วก็มุมมองเรื่องความรัก ก็ อย่างที่เล่าให้เพื่อนๆฟังไปนะว่าเดี๋ยวนี้ เรื่องของความรักเรื่องเพศมันค่อนข้างจะแบบ มันไขว้อะมัน fluid ไปหมดแล้วอะก็ เป็นเรื่องของคนสองคนอะแล้วมันก็เป็นเรื่องของ personal รักใครจะอะไรอย่างเงี้ยก็เอ็ดว่าเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นแล้วว่าผู้หญิงก็ต้องรักกับผู้ชายคือแบบใครก็รักกับใครได้อะมันความรักมันมีหลายรูปแบบซึ่งเราเป็นคนที่เปิดมากแล้วเราเป็นคนไม่จัดเลยมันขึ้นอยู่กับคนสองคนอะสำหรับเรานะgo to Malik นะครับจุดเริ่มต้นของการคลั่งไคล้แบรนด์เหรอ เอสเป็นคนชอบแบรนด์เนมมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย เพราะว่าชอบอ่านหนังสือป๊อปเล่มละ60 บาท เราก็ดูไปแต่สมัยนั้นก็แหมมึงจะไปเอ็มโพเรียมซื้อหลุยส์ตองก็ไม่ได้บ้าแต่จำได้ว่ามีปีหนึ่งที่ได้แตะเอียเยอะๆอ่ะแล้วนั่งรถเมล์ค่ะปอ ไปเอ็มโพเรียมเพื่อจะไปซื้อยืดของเวอร์ซาเช่แต่เข้าไปดูในช็อปเปิดราคามา 6,500 คือเรามีตังค์นะ ตอนช่วงนั้นได้แตะเอียเป็นหมื่นหรือเป็นนะแต่เราก็เลยเฮ้ย 6,500มันเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากเลย ก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อ เราก็ไปซื้อในแบรนด์ในสมัยนั้นที่เรา afford ได้เนาะอย่างพวก Chaps พวกแบบ A to Z อะไร สมัยนั้นอะเออได้ไป Work and Travel ก็ยังไม่บ้าแบรนด์อ๋อ Work and Travel ก็เริ่มซื้อแบรนด์แล้วนะ เริ่มซื้อโค้ชซื้ออะไรที่เพื่อนๆเขาซื้อตามกันเนาะแต่ว่า ช่วงที่ซื้อแบรนด์ที่เป็น high end จริงๆอะ เหมือนตอนที่ เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าตอนที่เรียนจบแล้วไปอยู่อเมริกาไปอยู่LA เนาะแล้วตอนนั้นทำงานเสิร์ฟในร้านอาหาร แล้วเงินมันดีมากเงินแบบเด็กที่แบบเพิ่งจบใหม่อะได้เงินเดือนเป็นแสนอะทุกเดือนอะไรเงี้ยมันก็เยอะอะในสมัยนั้นเนาะก็ในสมัยนี้ก็ยังเยอะอยู่เงินแสนอะไรเงี้ยเออเราก็เหมือนได้มาเราก็ซื้อซูชิที่เป็นแบบ belt bag อะ300กว่าที่เป็นผ้าเก๋ๆแบบชอบสมัยนั้นคือแบบมันน่ามากกลับมาเมืองไทยเอออันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการเล่นแบรนด์ของเอสนะ จดชื่อ FC มาแล้วอ่านไม่ออกแต่ว่าคุณแคทเนี่ยคุยกันบ่อยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนไลฟ์นางงามแล้วนางก็มาดูกับเอสด้วยนะครับคุณแคทเอาใจชนะแม่สามียังไงเอสกับแม่สามีที่เล่าเกริ่นไปนะครับว่าได้เจอกันไม่ได้นานมาก แต่ว่าเราก็ความเป็นคนไทยเลยมั้งความเป็นตัวของตัวเองเราชอบดูแลคนอยู่แล้วไงไปก็ ทำกับข้าวทั้งทำกับข้าว ทั้ง bake เค้กแต่งหน้าให้สระผมให้ ไม่รักก็ไม่รู้จะยังไงละ แต่เราทำด้วยใจนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราแบบ connection เรากับผู้หญิงคนนี้ มันดีมากอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบไม่ได้ทำเพราะเสแสร้งอะทำหากแต่ว่าทำเพราะว่าด้วยใจที่เราอยากทำให้จริงๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้ว่าเขาสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นมันก็เรื่องของ เพศเรื่องของความ อนุรักษ์นิยมของเขาอะเขาก็มองข้ามผ่านพวกนี้ไปหมดเลยเว้ย เพราะว่าความเป็นตัวของเรานะครับ ความสวยพูดง่ายๆโอเคปะ คำถามต่อไปของคุณแหมแหมกระเป๋าที่แม่ซื้อมาแล้วพลาดที่สุด ก็เป็นกระเป๋า Hermes Birkin ไซส์ 40 นะครับ เพราะว่ามันหนักมากอีดอกใช้ได้น้อยมาก แล้วก็ใหม่มาก ใครสนใจก็inbox มานะครับ ถ้าอยู่ในยุโรปก็ใหม่เปี้ยะ ว่าจะปล่อยอยู่เพราะว่าตอนนี้มีเยอะมาก คุณ Aqua M นะครับ ชีวิตในต่างแดน มี obstacle อะไรไหมโดนบูลลี่ไหมรับมือยังไง อูก็เคยโดนนะ เคยเป็น professional barista นะครับ แล้วก็ ก็ตอนไปทำแรกๆก็ยังไม่เก่งภาษาเนาะก็เขาอาจจะโดนว่าเขาก็ด่าเรื่องภาษาบ้างเขาก็ด่าว่าเป็นเอเชียบ้างว่า ก็เคยโดนนะ แต่ว่าคือตอนแรกๆเราก็แบบเป็นเด็กๆไงเราก็กลัวเราก็อุ้ยเดี๋ยวนี้ก็คือ คนพวกนี้ส่วนมากเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ ไม่ค่อยอ่านข่าว ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง diversity สังคมวัฒนธรรม สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือ ignore อะคือไม่ take it อะก็คือพูดอะไรมาแล้วเราก็แบบ เอ็ดว่าเจ็บสุดอะเหมือนเคยเลี้ยงน้องหมาเนาะแล้วพาน้องหมาไปโรงเรียน แล้ว master นะครับก็คือคน train หมาเขาบอกว่าการทำโทษสุนัขที่แรงที่สุดก็คืออาการ ignore เขาเพราะว่า สุนัขเขาจะรับไม่ได้ เอ็ดก็ใช้ approach เนี้ยกับคนที่บูลลี่คน คนที่ negative comment บางทีเอ็ดก็ทำได้ เอ็ดไม่ได้ทำได้เสมอไปนะ แต่ว่าถ้าเอ็ดทำได้ก็คือ ignore มัน มันจะเจ็บสุด คุณสิริคิม การความสร้างความมั่นใจ เออ มีคนถามคำถามนี้เยอะนะ ตอบทีเดียว มั่นใจได้แต่อย่ามั่น <laughs> หน้าไม่เลิศเหมือนทำโปรไฟล์ให้ตัวเองเป็นคนมีคุณภาพก่อนว่าโอเค ถ้า you ชอบ สมมุติเรื่องแบรนด์เงี้ย you ก็ศึกษา you ชอบภาษา you ก็เรียน you ชอบเรื่องประวัติศาสตร์ you ก็อ่านเยอะๆ เริ่มง่ายๆก็คือเริ่มจากจุดที่ you สนใจดีกว่า ว่า you สนใจเรื่องไหน you ศึกษามันเยอะๆทำให้ you เก่งเรื่องนั้น และ you จะมีความมั่นใจในเรื่องนั้น พอ you มีความมั่นใจในเรื่องนั้นปุ๊บ มันก็จะต่อยอดไปในหลาย ๆ เรื่อง มันมาจาก inner อะแต่ว่า you หลัก ๆ ก็คือสร้างคุณภาพให้ตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีความมั่นหน้าขึ้น คุณนิกกี้ฮุสตีนะครับ ถามว่า how to have an open relationship without hurting somebody side คุยไหมคุยเปิดๆอะถ้ามันจะมาลงเอยในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วอะเอ็ดคิดว่า ยังไงมันก็ต้องมีคนที่ hurt อะมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอะทำยังไงให้ไม่ hurt อะทำยังไงให้ hurt น้อยกว่าได้ไหม <laughs> คำถามเปลี่ยนคำถามเองได้ด้วยเหรอวะ ก็เราก็ต้องในทำหน้าที่ของตัวเองมั้งเอ็ดก็ไม่ได้ อย่างกับสามีอย่างเงี้ยนะเอ็ดก็ไม่ได้ดูแลเขาเหมือนเดิม ดูแลเขาดีเหมือนเดิม เราก็ไม่ได้เปลี่ยนไป แม้ว่าเราไปเจอคนใหม่เจอของหวานจานใหม่ที่มันอร่อยกว่า หรืออะไรกว่า แต่เราก็ยังเป็นเราคนเดิม ยังทำตัวเหมือนเดิม มีอะไรก็คือหลักๆก็คือให้ทำตัวเหมือนเดิม แล้วก็เปิดใจคุย talk open honesty เออ never hurt anybody ก็ต้องตรงๆ ต้องคุยกันอะเป็นเรื่องระหว่างสองคนเนาะ คุณนัทซีนะครับถามเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ LGBTQ ในต่างประเทศในประเทศโลกที่ 1 การใช้ชีวิต การยอมรับกฎหมายอย่าง ที่เอสอยู่ที่ในเยอรมันนะครับ ก็ LGBT มีกฎหมายรับรองนะครับ ถ้าคุณผ่าหอยหรือไม่ผ่าอยากจะมีเป็นเพศผู้หญิงก็ไปแสดงตัวไปขอใช้คำนำหน้านางไป ขึ้นศาลอะไรก็ว่าไป อย่างที่เคยทำคอนเทนต์ไปนะครับ ก็ แต่งงานได้หมายนายจ้างไม่มีสิทธิ์มีข้อจำกัด ในเรื่องของเพศว่าถ้าเป็นเพศนี้จะไม่รับหรืออะไรเงี้ยคือไม่ผิดมันผิดกฎหมายคือเรื่องนี้เขาระบุไว้ชัดเจนในกฎหมายว่าอยู่ห้ามพูดเรื่องเพศห้าม discriminate ก็คือเหมือนห้ามแบ่งแยกห้ามดูถูกห้ามอะไรเงี้ยแล้วก็หมายได้รับ สิทธิประโยชน์เหมือนผู้หญิงผู้ชายปกตินะครับปกติเลยโอเคมากๆคุณอาวุธฮ่อนแห่นหรืออะไรเงี้ยไม่อ่านอ่อนแห่น อ่านไม่ถูกขอโทษด้วยนะ ตอนเกษียณอยากกลับมาไทยชีวิตการเกษียณที่เมืองไทยกับต่างประเทศ ตอบตรงๆก็คือ ไม่รู้เพราะยังไม่เกษียณแต่ว่าคิดว่าอาจจะกลับเมืองไทยที่เห็นชัดๆก็คือระบบที่ประเทศเยอรมันที่อยู่เงี้ยก็คือระบบรัฐสวัสดิการตรงที่เวลาอยู่แก่ไปใช่ไหมอย่างแม่คุณแม่สามีของเอสเนี้ยก็คือเขาก็ยังอยู่คนเดียว แต่เขาก็ได้รับเงินจากรัฐบาลเงินเดือนจากรัฐบาลทุกเดือนเนาะที่เขาจ่ายไป จากภาษีนะครับแล้วก็มีรัฐสวัสดิการ มี เขาเรียกว่าอะไรอะพยาบาลมาทุกวัน ที่บ้านมาให้ยากินทุกวันนะครับกินตามเวลามีอาหารมาส่งทุกมื้อ ซึ่งไอประกันสังคมมันจ่ายซึ่งระบบเมืองไทยมันจะเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรนะระบบอุปถัมภ์ตรงที่ ไม่มีสวัสดิการที่อะไรเลยภาษีก็ไม่ได้ถูก แก่ไปถ้าไม่มีเงินเก็บก็ตายอันนี้คือความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคุณอุทาแบบพิงค์อันนี้เป็น FC ที่จำได้มา คอมเมนต์ทุกอันเลยอยากฟังประสบการณ์ที่ประทับใจนะเอ็ดเคยมีครั้งหนึ่งที่ on the way to work เนาะมันเป็นวันที่หิมะตกหนักมากแล้วเราไม่เห็นเส้นทางเว้ยเรา ขี่จักรยานจะไปจอดที่สถานีรถไฟไง แล้วก็มันจะมีทาง tram ใช่ไหมครับซึ่ง tram อ่ะมันจะวิ่งทั้งสองทางเนาะและเอ็ดอ่ะ มองทางเดียวเว้ยแล้ว tram มันมาพอดีอีกฝั่งนึงอ่ะและเอ็ดปาดหน้า tram รถจักรยานระเบิดเลยค่ะ แล้วตัวก็คือนอนอยู่บนหิมะแล้วก็คือนิ่ง tram ก็คือหยุดวิ่งเลยเพราะว่าฉันคนเดียวฉันไปขับจักรยานผ่านหน้า tram เนาะแล้วก็ คนที่เห็นเหตุการณ์อ่ะเขาก็โทรเรียก ambulance แล้วมาทุกอย่างมันแบบคือระบบเขาดีปึ๊กตึ๊ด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 ไปคือ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายในเวลา10 นาทีหมอมาถึงรถ ambulance เอสไปถึงโรงพยาบาลไม่เกิน15 นาทีอ่ะทุกคนมานายจ้างเอสรู้ เพื่อนร่วมงานเอสรู้คือ shift เอสได้รับการ cover เอสถึงมือหมอปลอดภัยอันนี้คือประสบการณ์ที่เราประทับใจเรื่องระบบ สาธารณูปโภคของที่นี่มากว่าแบบมันไปมัน smooth มันเลิศก็คิดว่าเพื่อนๆก็หลังจากคลิปนี้ไปก็น่าจะรู้จักตัวตนของเอสมากขึ้นนะครับถ้าใครชอบคลิป ประมาณนี้ อยากให้มาคุยกันนานๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะสำหรับการติดตามบาย
ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ